ร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าผ่านชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเกิดพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อกันที หนทางยังอยู่แสนไกลจากตรงนี้ เพียงเรามีเรา อาจจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
ด้านหลังด้านบนบอกให้ลงได้นะครับ
เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อกันที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา อาจจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ มีความสุขกันไหมครับ
ว้า
มากไหมครับ
ว
เช่นกันนะครับพวกเราทุกคนก็มีความสุขมากเช่นกันที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณวันนี้ครับ
ครับ
หลายภาคส่วนเลยครับ ขอบคุณนักดนตรีทุกคนด้านหลังด้วยนะครับ
อ่าวู้ฮู้
รวมถึงแดนเซอร์ทุกคนด้วยนะครับ ที่มาทำโชว์สวยๆในวันนี้ด้วยขอเสียงกับแดนเซอร์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะ
ครับและที่สำคัญนะครับผมขอขอบคุณพี่บอมนะครับ conductor นะครับผม
พี่บอ
ครับ
ม
ครูแหม่มครับพี่บอสครับพี่บอลและทีมงานที่ช่วยกันสร้างสรรค์โชว์ในวันนี้ด้วยครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่นี้นะครับ ที่มาเจอพวกเราในวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
วันนี้นะฮะพวกเราจะร่ำลากันไปด้วยบทเพลงพิเศษนะครับเป็นเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตนี้แล้วนะครับบทเพลงนี้ชื่อว่าเพลงสายทิพย์ครับ
ค่ะสำหรับเพลงสายทิพย์นี่ก็ถือว่าเป็นบทเพลงทองคำเพลงหนึ่งซึ่งขณะนี้จะค่อนข้างหาฟังได้ยากมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงของความรักความผูกพันระหว่างเพื่อนที่ต้องลาจากกันค่ะ
ครับและผู้ประพันธ์คำร้องก็คือแพทย์หญิงปานทิพย์วิริยะพานิชส่วนทำนองโดยดร.สายสุรินจุติกุลครับ
ครับและวันนี้นะครับเราได้รับความกรุณาจากท่านผู้ประพันธ์นะครับให้นำเพลงนี้มาขับร้องในค่ำคืนที่พิเศษแบบนี้เลยครับ
และพวกเรานะฮะชาวโกลเด้นซองนะครับขอมอบบทเพลงนี้นะฮะเป็น ความในใจของพวกเรานะฮะที่จะมอบไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับค่ำคืนนี้ไปพบกับบทเพลงสายทิพย์กันเลยครับ
แสงดาวสวยพราวดูเด่น เล็งเห็นเหมือนตาของเธอ เฝ้าเพ้อหัวใจละเมอ รำพัน แสงเดือนเตือนใจเศร้า โอ้เรา รักเราดวงใจ คอยไป ถึงตัวแสนไกล รักมัน จากเธอไปแล้วใจหายดวงใจ ยังคิดถึงสายสัมพันธ์ รักมันมิวายคลายจาง ขอเดือนช่วยเตือนเธอมัน ใฝ่ฝันถึงเธอทุกวัน มองจันทร์ นึกความสัมพันธ์ ครั้งก่อ
ช่วยกันร้องนะคะร้องดังๆนะคะ
ดวงใจยังคิดถึงสายสัมพันธ์รักมันมิวายคลายจางขอเดือนช่วยเตือนเธอมันใฝ่ฝันถึงเธอทุกวันมองจันทร์นึกความสัมพันธ์ครั้ง
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ และที่สำคัญนะมีข่าวดีแจ้งให้ทราบนะฮะพรุ่งนี้ฮะเราจะเริ่มเปิดออดิชั่นนะฮะ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น7เลย ขอบคุณทุกคนครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ